ครับผมมาเรื่อยๆแล้วครับ ต่อจากช็อตก่อนครับพี่ ก็ป่าก็แห้งแล้งครับ แต่น้ำอุดมสมบูรณ์ครับเนี่ย แต่บนภูเขาอะแห้งนะครับ ผักหวานก็จะโป่งครับ บนภูเขาอะ แต่โอ้โหมันชันมาก แต่ตรงนี้ผมไม่ปีนดีกว่า ผมเดินเลาะห้วยครับ ผักกูดก็จะออก อย่างนี้ครับเนี่ย แต่นี่มันแก่แล้ว จะหาของป่าไปเรื่อยๆครับ โอ้ยไปตามลำห้วยไปเรื่อยๆ ผักกูดก็จะออกอย่างเงี้ย นี่ผักกูด แต่ผมเก็บไปแค่ พอกินแล้วครับ ไม่ได้ไปเยอะ น้ำยังไหลแรงอยู่เลย สวยงามครับ ถือว่ามาเที่ยวครับ จะได้เย็นๆบ้างครับ ป่าด้านบนน่ะมันร้อน ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ มีปลาด้วยครับ ปลากับลำน้ำห้วยนะ มันเป็นปลาอะไรไม่รู้นะที่มันอยู่กับห้วย น้ำมันไหลตลอดปีครับเนี่ยดี นี่ครับต้นผักกูดครับ ผักอย่างเงี้ยครับ นี่เห็นไหม ก็เก็บใบปลายๆอย่างเงี้ยมันจะ คือ แกงได้ครับไปปลายๆอะ ไปเรื่อยๆ นี่ว่าจะหากล้วยป่าสักต้นสองต้นอ่ะ แต่ยังไม่เจอกลุ่มเลย จะเอากล้วยป่าไปแกงสักหน่อย ยังไม่เจอพี่ เลาะไปเรื่อยๆ นี่ก็กล้วยป่า นี่ แต่ต้นมันเล็กครับ กอหน่อไม้ก็สวยอยู่ แต่หน้านี้มันไม่ออกหรอกมันคือฤดูหน้าแล้ง หน้าแล้งครับ สวยดีครับเย็นด้วย อยากมาเที่ยวด้วยกันไหม โอ้น้ำตกแรงด้วย ก็เย็นใจดีครับเวลาได้เที่ยวป่านะ แต่ก็มาไกลอยู่ น้ำตามธรรมชาตินะครับเนี่ย ไหลแรงจัง ดู ป่าบ้านผมถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ ดูมันร่มเงาครับ กอไผ่นี่เยอะครับ คนไม่ค่อยได้เข้ามาครับ แต่ให้คอยระวังดูงูอะ ก็เสียวอยู่ มันมีน้ำด้วยนะ ตะพาบ ลัดเลาะไปเรื่อย อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะป่านะ กินได้นะครับ หอม ใบหอมครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่ออะไรนะ แต่ผมว่ากินได้